สวัสดีครับ วันนี้พามาที่ Empire Tower ครับ มาที่ร้านร้านหนึ่งฮะ เอาจริงๆ ตอนแรกก็ไม่รู้ชื่ออะไรครับ แต่ก่อนที่พูดถึงชื่อร้าน เราไม่อยู่แล้ว เรามาพลิกกันนี้ครับ ร้านนี้ชาเขียวเนี่ยเขาบอกว่ามัทฉะเนี่ย จ้ำจนมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นไงครับ
I like it.
ว้าว ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นสายชาเขียวนะ ถ้าเปรียบเทียบร้านนี้แล้วอ่ะบอกเลยว่า ไม่ขมนะครับ กินได้เบาๆ นุ่มๆ หลายคนกินชาเขียวมัทฉะแล้วอาจจะติดปัญหาเรื่องการขมนะฮะ บอกเลยว่าร้านนี้ เห็นเขียวแบบนี้นะครับ แต่ กินได้ คือตอนแรกที่ไป search นะครับ บอกว่าร้านนี้เขาเด่นเรื่องเรียกว่าชาแล้วกัน เรากดไปปุ๊บ อยากกินชาแบบเด็ดๆนะ ผมเป็นคนชอบกินดื่มชามากๆนะครับ มันก็ขึ้นร้านนี้ขึ้นมานะ ต้องบอกว่าร้านเนี่ยเขาก็มีขายอาหารด้วยนะครับ เป็น brunch เป็น all day brunch นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรกินกันบ้างนะ แต่ร้านนี้บอกเลยว่า คือบรรยากาศดีมากนะฮะ แล้วก็ อยู่ที่ตึกสูงนะครับ อาจจะออกแนวแบบมืดๆนิดนึงนะฮะ มันสว่างนะครับ แต่ว่าจะมีอารมณ์มืดๆนิดนึงนะฮะ ถือว่าน่าสนใจอยากให้คนถ้ามีโอกาสมาลองกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้มีอะไรเด็ดกันบ้าง แนะนำ ทุกท่านเห็นไหมครับ ชาเขียวเขาดีจริงนะ มันติดแบบ เป็นชาเขียวจริงๆเนี่ยเหมือนน้ำคลอโรฟิลล์ ชื่นใจชื่นนี่เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันเลยที่จะกินนะเมนูแรกเดี๋ยวเราจะเปิดต่อมด้วยสลัดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันนะครับ บอกเลยว่าเปิดต่อมได้กับสลัดอันนี้ครับ นี่ฮะ ถ้าเราเห็นสลัดนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีอะไรบ้าง แนะนำเลยอันนี้มี มะม่วงใช่ไหม มีเบอร์รี่ต่างๆนะครับ แล้วก็มีอันนี้อะไรอ่ะโยเกิร์ต เป็นเขาบอก เป็นวาซาบครับวาซาบินะฮะอันนี้บอกเลยว่า น่าจะเข้ากันได้อย่างดีนะครับ นี่วิธีการกินเราก็จะเดี๋ยวกินแบบคลุกมันจะดูน่าเกลียดไปนะ เราตักมานิดนึงดีกว่า มา ขอกินเป็นชิ้นๆก่อนแล้วกันนะ เปรี้ยวเค็ม แสบๆนิดๆสดชื่นมากๆอันนี้เป็นเมนูที่แนะนำนะครับอยากให้มากินเลยเปิดต่อมด้วยนะดีมาก combination ดีสำหรับใครนะครับที่ไม่ชอบทานผักเหมือนผมนะไม่ชอบกินสลัดอยากให้ลองอันนี้เพราะว่ามันเป็น ผักกับผลไม้แล้วก็มีวาซาบินิดๆนะมันเข้ากันดีมากๆเลย เดี๋ยวต้องจัดครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยของคาวก็คือหมูเป็นแฮมป่ะเป็นเบคอนอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยป้ายนิดนึง ไปจัดกันเอาไหมครับสักคำมา อร่อยมากหลายคนบอกว่าอาจจะทำกินเองที่บ้านได้นะสลัดแบบนี้ผมว่า ยากอยู่นะ เชื่อเถอะ มากินดูสักครั้งนะครับ ใครทำเองได้ก็บอกกันหน่อยนะ มีสูตรด้วยแนะนำกันได้นะฮะ เฮ้ยชุบ เอ้า ต่อมาเรามาเมนูต่อไปกันเลยนะ เมนูต่อไปเรากินเป็น ข้าวเลยดีกว่าอยากลองกินข้าวแล้วอันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้าวข้างในเขาบอกว่าเป็นข้าวผัดนะดูให้ดูข้างในก่อนแล้วกันนะ นี่เวอร์นี่ เขาบอกเป็นข้าวผัดเหมือนข้าวผัดอเมริกันนะครับอยู่ข้างใน นี่ครับ เป็นข้าวผัดเหมือนข้าวผัดอเมริกันนะครับแล้วก็ ไข่อย่างนี้นั่นเองโอ้มีชีสด้วยดูยืด มา เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน ข้างในก็จะมีข้าวโพดด้วยนะครับ รสชาติก็แบบกลมกล่อมไม่จัดจ้านที่นี่ ถือว่านัวๆดีเพราะมีชีสนั่นเองสำหรับผมเนี่ยข้าวผัดเนี่ย มัน soft ไปนิดนึงแล้วกัน อยากได้เจ้มจ้นกว่านี้เพราะว่าอาจจะมีเพราะว่ามีชีสมีอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลย ดู soft ไปนิดหนึ่งนะ เนี่ยมันมีชีสมีอะไรเงี้ยโอ้โห แน่นอนว่าข้าวผัดก็อเมริกันก็ต้องมีไส้กรอก ก็โอเคนะมันก็เข้ากันดี จานนี้ก็รู้สึกแบบ เบาๆ รสชาติแบบเบาๆนะครับ ถ้าใครที่ชอบแบบอเมริกันแบบจัดจ้านนะอาจจะไม่ใช่ร้านนี้นะครับ อันนี้มันจะนุ่มๆนวลๆ ใช้ได้เลย ตามด้วยเมนูต่อไปคือเมนูนี้ครับนี่เมนูนี้ครับสวยมากเห็นดูครับโอ้โหเป็นการเรียงระหว่างมีอะไรบ้างเนี่ยมีส้มมีกุ้งมีเบอร์รี่นะครับแล้วก็มีเม็ดทับทิมมีโอ้โหรู้สึกมัน สุดยอดเดี๋ยว เราลองให้ชิมกันหนึ่งคำก่อนว่าเป็นยังไง ลอง แป้งนี่ก็จะเป็นแนวแบบอุ๊ยชุบนี่แนวญี่ปุ่นนะครับโอเละแล้ว นะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตกินตรงนี้เลยแล้วกัน กินกุ้งเราต้องกินกุ้ง ปกติต้องบอกว่าไม่ค่อยชอบกินผลไม้กับ พวกอย่างอื่นนะพวกขนมหวานไหมครับแต่พอเอามาทำแนวของคาวอ่ะ บอกเลยว่ามันตัดกันแบบสดชื่นดีมากไม่มีที่ติครับร้านนี้ มากินได้ครับ โอเคต้องบอกว่าร้านเนี้ยนะครับถ้าใครผมว่าแหละผมไปดูมาเมื่อกี้นะชื่อร้านว่าคาฟนะครับเป็นร้านของOriental Peace Tea ชื่อเป็นอีกแนวหนึ่งแล้วกันบอกว่าใครที่ชอบกินชาไม่น่าชาร้านนี้เขาถึงดีนะครับเพราะว่าร้าน original เขาขายชาดีอยู่แล้วนะวันนี้ก็แตกลายมาเป็นอาหารนะครับต้องบอกว่า โดยรวมถือว่าน่าสนใจมากๆเลยแต่ราคาอาจจะสูงไปนิดนึงสำหรับใครบางคนนะครับคือ400กว่าบาทนะฮะให้คิดเอาไว้เลยว่ามันประมาณ400กว่าบาทถ้าจะมากินครับถ้าแลกกับบรรยากาศและวิวเนี่ยบอกเลยว่ามันโอเคนะและรสชาติมันใช้ได้เลยนะครับสั่งแค่2อย่างก็ได้นะฮะหรือว่าสั่ง3อย่างก็ได้แล้วแต่ชอบเลยแต่บอกว่า combination น่ะไม่ว่าจะเป็นสลัดข้าวขนมปังเนี่ยมันเข้ากันหมดเลยนะครับน่าสนใจมากๆแล้วในเรื่องของปริมาณก็ไม่ได้น้อยนะเยอะอยู่ เนี่ยพอกินสลัดกับขนมปังไปนะข้าวนี่ drop ไปเลยบอกเลยว่าข้าวนี่ drop ไปเลยนี่ครับ นี่คือที่ตัดมาแล้วที่ให้ดูเมื่อกี้นะฮะ คือตัวมันเข้ากันมากเลยนะว่าระหว่างกุ้งขนมปังและส้มคือส้มก็แบบไม่ได้เปรี้ยวนะครับไม่ได้เปรี้ยวแบบเวอร์วังเลยอ่ะมันเข้ากันหมดเลย กินทุกอย่างด้วยกันรวมกันนะโหอร่อยมาก ขนมปังนี่กุ้งหน่อยส้มด้วย เบอร์รี่นุช อร่อยพูดตรงนะครับตอนแรกไม่ได้คิดจะกินร้านนี้นะ กินร้านนู้นแต่มันยังไม่เปิด ก็เลยเข้ามากินร้านนี้ ก็รู้สึกว่า ดีกว่าที่คิด ตอนแรกเห็นราคาก็รู้สึกว่า จะกินดีไหมวะแต่พอมากินแล้วก็กินเถอะ สุดยอด คือจริงๆต้องบอกว่ามันมีอีก หลายเมนูนะครับ เยอะมากๆเดี๋ยวคุณเข้าไปดู ในเว็บไซต์เขาแล้วกันเนาะนี่ คือแต่ละอันน่ะ มันน่ากินมากแล้วพอ มาได้กินน่ะมันอร่อยหลายคนก็คงเป็นนะครับไปร้านที่สวยๆแล้วแบบอาหารอาจจะอร่อยน้อยนะหรือไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ร้านนี้อร่อยคือเมื่อกี้ยังงงเรื่องราคาอยู่ใช่ไหม พอกินไปแล้วไม่พูดถึงมันแล้ว คือแบบ โอเค ใครอยากดูเมนูนะครับสแกนที่นี่เลยครับเอาสแกนใครอยากดูสแกนเลยครับเนี่ยสแกนเอานะตรงนี้ไม่มีสปอนแค่ผ่านมาเท่านั้นเอง ร้านนี้ก็เพิ่งเปิดประมาณไตรมาสนี้ต้นปีนะมีอีกเมนูครับที่ยังไม่ได้สั่งโจ๊ก800 บาทร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่บอกว่ามาซ้ำได้ อารมณ์เหมือนกับว่า ถ้าคุณเคยกินโฟกากับพวกเบอร์รี่อารมณ์คล้ายๆกันยังไงแล้วเข้ามาอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครจะเป็นสปอนเซอร์ติดต่อได้หรือใครอยากให้กินร้านไหนก็คอมเมนต์กันมาบอกได้พูดคุยกันได้นะฮะ ไม่ต้องอายครับ นี่หมดเกลี้ยงแล้วเป็นไงล่ะอร่อยมากหมดอันแรกเดี๋ยวกำลังจะตามไปนะฮะกินไม่หยุดครับตอนนี้ นี่ฮะ โอ้โห ซัดกันเข้าไป อย่างอิ่มอ่ะทุกคน อิ่มแล้วช่วยกินหน่อยเร็วคำนี้เอานี่ดูครบเลยนะน้ำจิ้มเอ้ยไม่ใช่ครีมวาซาบิด้วยอ่ะเอาเลย ช่วยกินหน่อยเร็ว เอามาต่อกันด้วยของหวานกันเลยฮะนี่ใครเคยเห็นโดเรมอนไหมเหมือนโดรายากิป่ะแล้วก็มีไอติมแล้วก็มีวอลนัทข้างบนนะครับนี่บอกเลยว่าเป็นขนมหวานที่แบบ เห็นแล้วแบบต้องลองเลยมาดูกันวิธีการหั่นของเชฟเราก็ต้องลองอันนี้ก่อนนะครับ โอ้โหมันเนียนละมุนมาก ดูครับ เห็นไหมฮะ สุดยอดมา สัมผัสได้เลยว่ามีความหอมของน้ำผึ้ง ไอศครีมก็เย็นน้ำผึ้งก็ชุ่มฉ่ำ ถั่วแดงก็อร่อยขนมปังก็นิ่ม มันช่างอร่อยอะไรอย่างนี้อิ่มแล้วนะแต่บอกเลยว่าอันเนี้ยยังกินได้อีกไม่อิ่มแล้วมาลุยกันเลยดีกว่า มากินกันทุกคนมาหนึ่งคำเร็วมา ตัวแป้งมันอร่อยมากห้ามพลาดกันนะครับ มันชื่อเมนูว่าเชสนัทโดราโมจินะครับซึ่งมีโมจิอยู่ข้างในด้วย บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะฮะเนี่ยดูเลย อร่อยสุดๆอร่อยมากๆนะครับอร่อยมากๆขอย้ำว่าอร่อยจริงๆครับ